หนูผอมยังผอมยัง
แน่ใจนะว่าฟังได้
ได้
ถ้าเทียบกับฮิปโปก็ผอมอยู่นะคะ
ฮิปโปที่เป็นคนหรือฮิปโปที่เป็นสัตว์คะ
ญาติอีหมูเด้งค่ะ
เอาแบบที่ลูกใหญ่ที่สุดค่ะเอาให้เท่าอัณฑะวัวค่ะ
อันนี้จะใหญ่กว่านะ
แม่มันไม่ใช่ไซมัสคัสพุทราค่ะอันนี้ด้วยค่ะเขาบอกว่าไซมัสคัสราคาถูกลงแต่ร้านนี้ขายสี่ร้อยสามสิบซื้อข้างนอกพวงละร้อย
โลละสองห้า
ล้างยัง ล้างแน่ใจนะถ้าตายก็ร้านนี้แหละ
เอา
ขอบคุณมากเลยค่ะแวะมาได้นะคะร้านนี้ค่ะ เลยนะคะ
วางบินนะคะถ้าชื่อออกไปในคลิปเนี่ย
อ๋อสวัสดีค่ะมาส่งของเหรอลูกอามาค่ะเซ็นรับ อ๋ออ๋อไม่ใช่เหรอคะแม่แขกถ่ายรูปสวยถ่ายให้หน่อยค่ะตอนแรกกูคิดว่ามาส่งของนอกสถานที่
มามา
<laughs> นี่ใครอ่ะหน้าคุ้นๆเนาะเฮียทรงก็จัดให้เรียบร้อยแล้วเท่าไหร่คะเฮีย
โอ้
มาวันนี้ด้วยความคิดถึงได้กินกับอืมบีบมือแล้วหนึ่ง
วันนี้จะมีจีบกุ้งคือเป็น
คุ้ม
น่ากิน
กุ้งเน้นๆเลยครับ
จริงๆแล้วทำท่าจะจ่ายเงินไปอย่างนั้นแหละค่ะ
ถ้าเก็บก็ใจร้ายกูแล้วล่ะพรีเซนเตอร์คนอื่นลบออกมันแล้วเหลือแต่รูปกูคนเดียวค่ะเจอแล้วค่ะ
อ่าลูกชิ้นนายปิง
อ่า เขาบอกว่านี่คือแฝด MadamPam นะ <laughs> ปิ้งโดยลูกสาวนายปิง
อ้าว เป็นลูกชิ้นงูเหลือมนี่ไม่จริงใช่ไหมคะไม่ใช่งูเหลือมนะคะ
ไม่ใช่ค่ะ จริงๆแล้วเนื้อไก่
ปิ้งเองเลยเหรอ
อย่างนี้ปิ้นปัดปิ้นปัดปิ้นปัดอย่างนี้
อ่
เอ
เลย
อฉันกลัวปิงจะมาต่อยเอา
า
เอาสโลแกนอร่อยจริงเหมือนในปิงต่อยในปากนะ
ไม่ อ่าไม่ต้องสงสัยนะคะว่าทำไมลูกชิ้นถึงขนาดเท่ากันทุกลูกแม่ค้านั่งปั้นจนกล้ามขึ้นเลยค่ะเวโปรตีนเข้าได้นะคะ
ว่าอร่อย ลูกชิ้นงูเหลือมในปิงร้อยห้าสิบบาท
แม่เขาบอกว่าไม่ใช่งูเหลือม
อะไรอะแมว
อันนี้แหนมเนืองใช่ไหมคะอาเหลงนะคะไม่ใช่อาลอย <laughs> แหนมเนืองอาเหลงไม่ใช่อาลอยเอาใส่พริกมาให้กูอีกแล้วกูเจอมาหลายรอบแล้วหลายคนบอกไม่เผ็ดมากนี่ที่จะซื้อเพราะอะไรรู้ปะขี้เกียจห่อฉันอยากกินไก่ย่างมากเลยอ่ะหาไก่กอและไก่กอและก็ไม่มีมีอะไรบ้างคะที่น่ากินนะคะ
กลืนกลืน
แม่มีตีนล้วนด้วยนะคะ
มาเอากลืนเอากลืนเอากลืน
ดูสิมีแต่เด็กมาขอถ่ายรูปอิงฟ้ามหาชนเหรอจะเจอ MadamPam มหาชัย <laughs> หลายคนถามว่าทำไมชอบแต่งหน้าทำผมจัดขนาดนี้ก็เป็นคนสวยนะคะมีคนขอถ่ายรูปบ่อย
สวยมาก
อ๋อ
ขอบคุณค่ะเดินตั้งนานแล้วไม่มีใครขอถ่ายรูปเลย
เขาถ่ายกับตัวมาสคอตค่ะ
น้องมาบอกติดตามอยู่นะคะแสดงว่ากูยังไม่แก่ค่ะ <laughs> น้องมือสั่นบอกชวนถ่ายรูปน้องแบบเขินมากเลยพอดีเมมเต็มค่ะแม่
ยังไม่เต็มค่ะ
อ๋อยังไม่เต็มใช่ไหมตั้งแต่มามีแต่คนชมว่าสวย ทำไมสวยกว่าในทีวีก็นี่เลยค่ะคนถ่ายรูปค่ะ
เอาเร็ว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 
อยากได้มรดกไหมถ่ายให้แม่ค่ะลูกใครบอกว่าช่องฉันมีแต่ผู้สูงอายุเด็กน้อยเขาก็มีค่ะขอบคุณนะคะไม่ต้องถามนะว่าแต่งหน้าแต่งตัวมาทำไมแต่งตัวมาเดินถ่ายรูป
เอ้ย จะด้วยแต่งตัวมาถือป้ายโรงเรียน
กระเทยข้อมือจะหักแล้วค่ะ
มันจะเยอะกว่านี้อีกต้องเบรกกันเอาไว้ค่ะหยุดซื้อก่อนค่ะ
ถ้าไม่กลับบ้านจะเยอะกว่านี้นะคะเห็น MadamPam ปุ๊บรู้เลยมันต้องเดี๋ยวขอแดกแน่นอนให้เลยค่ะจบ
เรากินฟรีค่ะ
อ่า